สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เช้าเช้าวันนี้ที่สวีเดนค่ะพี่น้อง มีเรื่องมาเล่ามาขยายมาตามข่าวกันเนาะพี่น้องเนาะกระแสที่มันโด่งดังอยู่ตอนนี้ก็หนีไม่พ้นโสดและปังของพยาบาลนี่แหละค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไปรับลูกชายมาแล้ววันนี้ก็มีการไปส่งแล้ว เพราะว่า พ่อมีงานอย่างที่เรารู้กันนะพี่น้องเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นกับพี่น้องที่อยากจะหยิบยกมาเล่าสู่พี่น้องฟังผ่านหลังกล้องนี่นั่นนะคะพี่น้องคะทุกคนคงเห็นแล้วล่ะว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างคำว่าโสดและปังของพยาบาลฟินแลนด์นะพี่น้อง นาทีนี้หนึ่งนาทีร้อยหนึ่งนาทีร้อยเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เพิ่นทำการที่ประกาศออกมาเป็นพรีเซนเตอร์และเป็นผลิตภัณฑ์ของเพิ่นเอง โดยการที่เอาลูกชายผู้ผู้ที่เป็นอายุน้อยรุ่นจิ๋วนายห้างนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเอามาทำการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เปิดตัวได้ดีซะด้วยสิ เพราะว่าหนึ่งนาทีขายได้เป็นร้อยหนึ่งวันเป็นล้านนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเมื่อวานนี้ก็น่า น่าชื่นชอบชื่นชมน่าดีใจด้วยทำการ เหตุการณ์อะไรต่างๆของพยาบาลไม่ว่าจะเดินทางไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไง ในคำว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านในคำว่า ซี อี โอ อายุน้อยร้อยพันล้านนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะมันก็จะมาไวๆนี่แหละไอ้พันล้านนั่นน่ะเท่าที่เห็นมันก็ยกตัวอย่างอย่างเมื่อวานนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของอ่าฟินเดนยาสีฟันนะพี่น้อง แล้วก็ได้ตัวพรีเซนเตอร์เจ้านายห้างตัวจิ๋วมาเป็นพรีเซนเตอร์มาเป็นผู้ กระชับมิตรว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะพี่น้องค่ะเพิ่มมาเป็นคนเพิ่มยอดเพิ่มรายได้เพิ่มคำว่าผู้ติดตามหยิบจับอะไรก็ปังหนึ่งนาทีร้อยเมื่อวาน หนึ่งวันล้านนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นสิ่งถือว่าเป็นการที่อัศจรรย์ใจจริงๆสุดปังในวินาทีนี้นั่นแหละค่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองบ่ต้องเฮ็ดหยังทำสองอย่างนี้มีแต่รวยมาดามไหนขึ้นหัวข้อแบบนี้เพราะว่าอะไรครับพี่น้องคะในการที่ติดตามมันตั้งแต่ต้นตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์ตั้งแต่ทำโครงทำคลิปอยู่ฟินแลนด์นู่นแหละค่ะพี่น้องจนมาถึงปัจจุบันมีครอบมีครัวแล้วก็มีลูกมีเต้าขึ้นมาในสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นเขาก็ดังอยู่แล้วล่ะคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่บ่าวอุดรพาเพลินพุ่นละแล้วตอนนี้ก็คือมีครอบมีครัวแล้วก็ได้แยกทางกันพูดง่ายๆเนาะคำว่าทำหน้าที่แค่พ่อแม่ แต่เราเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าในความดังในด้านโซเชียลมีเดียของพยาบาลนี่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าโซเชียลมีเดียให้เขามาจริงๆร่ำรวยด้วยตรงนี้แล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นถึงปัจจุบันเลยนั่นก็คือความนิยมชมชอบความดังยิ่งมามีการที่โสดแล้วปังโดยที่ไม่ได้เป็นหน้าที่ไม่ได้เป็นความผิดของพยาบาลเลยนี่ก็ถือว่านะพี่น้องนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ใจแต่ยิ่งมีลูกมีเต้าขึ้นมามันก็ยิ่งทำให้ มีลูกมีเต้าขึ้นมานี่ยิ่งทำให้เพิ่นโด่งดังมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างเช่นเมื่อวานนั่นนะคะพี่น้องค่ะลูกช่วยหนุนลูกเขาถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นการบอกว่า มีลูกมีลูกมีลูกผ้าหางผ้ามีนั่นนะพี่น้องเนาะ <coughs> มันก็แสดงให้เห็นได้ว่าความนิยมชมชอบเพิ่มมากขึ้นไม่มีลดลงไม่มีแผ่วเลยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้มาดามหน่อยนี่มองเห็นอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องในกรณีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เป็นปัจจุบันโสดแล้วปังแน่นอนการโสดแล้วปังก็จะมีการทำนู่นทำนี่อะไรอย่างไรแต่ถ้ามารวมกันทั้งหลายทั้งมวลนี่ถ้าก็อย่างที่บอกเปิดค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็มีลูกน้องทีมงานแล้วก็ต้องออกเดินสายซึ่งเวลาค่ะพี่น้องในในความในความที่เห็นใจการที่ไปที่มาที่นู่นที่นี่นี่เวลามันมันมันหมดไปแทบไม่มีเวลาพักผ่อนหรือไม่ก็มันจะเป็นการเหนื่อยแต่การเหนื่อยนั้นถ้าแรกๆนี่มันก็คุ้มอยู่หรอกเพราะว่าเราเป็นการที่ present ตัวเองว่าโอเคเรามีค่ายพาลูกน้องทีมงานมาทำอันนี้เพื่อเปิดตัวหรือไม่ก็เพื่อ อ่า เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกในบางส่วนที่เขายังไม่รู้จักคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะพี่น้องเนาะมันก็เป็นการดีที่มีทีมงานมีการรับงานนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเรามามองจริงๆแล้วการรับงานยังไงก็ยังยืนยันว่าการรับงานแต่ละที่แต่ละทางนั้นน่ะมันก็ไม่ได้มีกำไรมากมายแต่ลูกน้องทีมงานก็ยังดีก็ทุกท่านก็ก็เห็นแล้วว่าในการที่เป็นการที่ออกไปรับงานของพยาบาลหรือก็ทีมงานก็จะมีการค่าใช้จ่ายก็เกิดขึ้นมีการจ้างงานก็โอเคแล้วก็ลูกน้องทีมงานก็จะมีมีคนรู้จักโด่งดังแล้วก็มีโมลงมาลัยอะไรเยอะแยะมากมายนั่นเป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะตอนนี้แต่แต่ความเหนื่อยยากความลำบากความที่ไม่มีเวลา มาดามหน่อยออกความคิดเห็นอย่างนี้แล้วกันหลายคนก็คงจะคิดแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องเฮ็ดอีหยังหรอกเฮ็ดสองอย่างนี่เฮ็ดสองอย่างนี้ก็รวยแล้วนั่งแท่นผู้บริหารกับพี่น้องอาจจะเป็นการที่อันนี้คือ อ่าไอเดียไอเดียนะพี่น้องนะไอเดียที่ที่เห็นแล้วว่ามันสุดปังเห็นแล้วว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นก็คือนั่งแท่นผู้ผู้บริหารจะออกไปบ้างในขณะที่มีมีรับงาน อาจจะไม่ไม่ลำบากเท่าไหร่หนึ่งก็คือเหตุการณ์สองอย่างที่มาดามหน่อยอยากจะเล่านี่น่ะนะคะพี่น้องค่ะข้อที่หนึ่งก็คือ นั่งแท่นผู้บริหารมีวงก็จริงมีวงก็เพราะว่าเราเห็นอยู่หลายครั้งที่มีการที่ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ออกงานแต่ก็ส่งลูกน้องทีมงานไม่ว่าจะเป็นเจ้ายูริไม่ว่าจะเป็นเจ้าเจนนี่ที่ออกแทนนี่ก็ถือว่าได้รับความนิยมชมชอบมากมายจากนั้นคือคำว่านั่งแท่นผู้บริหารมันน่าจะดีกว่ากับการที่ไปลุยงานแบบนั้นส่งทีมงานส่งอะไรเพราะว่ามองเห็นแล้วว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านบ่ได้เปิดตัวบ่ได้ไปนำเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลนั่นมันก็มีผู้คนนิยมชมชอบอยู่เหมือนกันหนึ่งนั่นท่านผู้บริหารค่ะพี่น้องค่ะสองอ่ามีเวลาเยอะแยะในการที่โอเคเดือนอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านเราก็ว่าแหละล่ะว่าต่อไปนี้จะมีการสละเวลาหรือทำตัวให้ว่างเดือนละครั้งที่จะทำการไปรับลูกมา มาเล่นด้วยมาอยู่ด้วยนี่นี่คือความอบอุ่นกับพี่น้องกันถึงคนอื่นจะบอกว่าอะไรยังไงก็เถอะแต่แต่ในฐานะที่เราเห็นแล้วผู้ที่ชื่นชอบชื่นชมอยู่นี่ตามความเป็นจริงแล้วหนึ่งละนั่งแท่นผู้บริหารสองละก็คือรับลูกมาเดือนละครั้งสองครั้งนั่นเป็นการที่เช็คเรตติ้งหรือไม่ก็เพิ่มเติมคำว่า ผู้คนให้ความนิยมชมชอบไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ใหญ่บ้านเองบ่ว่าจะเป็นลูกชายนะพี่น้องเนาะซุปเปอร์สตาร์ตัวจิ๋วเนี่ยมันมันได้แรงเชียร์แรงใจดีมากๆเลย มาดามหน่อยก็เลยมองว่าถ้าทำสองอย่างนี้น่าน่าจะโอเคเพราะว่าอะไรความนิยมชมชอบนี่มีเหนียวแน่นมีอยู่ในการที่ entertain พี่น้องประชาชนอาจจะไปบ้างแต่ก็คือทำทีมทำคำว่าโตเกียวมิวสิกนี่ไปก่อนโดยที่ตัวเองบางครั้งก็ไม่ได้ลุยถึงขั้นโอ้ทุกงานร้อยงานพันงานก็จะไปตลอดวันหนึ่งหลายหลายรอบแบบนั้นบางครั้งมันมัน มันบางครั้งมันมันมันหนักเกินไปค่ะพี่น้องค่ะหนักเกินไปสำหรับคนที่อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่มันก็ถือว่าหนักนะในการรับผิดชอบ ในการนั่งแท่นผู้บริหารมันน่าจะมีสมองคิดมากมายหรือไม่ก็น่าจะคิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นหรือคิดค้นหาผลิตภัณฑ์หรือในการที่ใช้เวลาตรงนี้ที่ไม่ได้ออกกับลูกน้องทีมงานไปกระชับมิตรอย่างอย่างที่หลายคนที่โอเคเป็นเป็นเอ่อเป็นคนที่เป็น center ในการรับผลิตภัณฑ์ไปขายอะไรพวกนี้พยายามที่จะเอาด้านผลิตภัณฑ์ใส่ใจเรื่องพวกนี้มากหน่อย มาดามหน่อยมองว่ามันน่าจะดีนะพี่น้องนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ออกไปมันเป็นการที่มันเป็นการที่เขาเรียกอะไรมันเป็นการที่โอ้มันก็หนักเกินไปนะในวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็เดือนหนึ่งสามสิบวันนี่โอ้มันไปทุกงานทุกงานก็เข้าใจอยู่แรกๆมันต้องเปิดแบบนี้ล่ะแต่ตอนนี้มาดามหน่อยบอกว่า ห้าหก เดือนคำว่าเป็นโสดแล้วปัง มันอยู่ตัวแล้วล่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นคือเอาใจยังไงเอาใจ เอฟ ซี ในการที่ไม่ว่าจะเป็นเอาลูกมาพูดคุยหรือไม่ก็เอามาบ้างเป็นบางช่วงบางตอนและและไม่ว่าจะเป็นลูกคนโตลูกคนเล็กไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เถอะถ้าเรามานั่งแท่นผู้บริหารเราก็จะมีเวลามากขึ้นตรงนั้นนั่นน่ะนะคะพี่น้องขามันก็จะตัดคำว่าเออไม่ดูแลลูกหรืออะไรยังไงหรือความห่างระหว่างพ่อลูกการอบอุ่นเนี่ยมันจะมีมากขึ้นมาดามหน่อยมองว่าอย่างนั้นนะพี่น้องนะถ้าถ้าเห็นแล้วนะปัจจุบันเนี่ยโอเคลูกมาลูกก็ไม่งอแงทำได้ทำดีแล้วก็ผู้ผู้ฟังผู้ชมเห็นก็คือจิ้นจิกหมอนอันนี้ก็จิ้นจิกหมอนได้นะพี่น้องนะว่าโอเคเดินสังเกตดูไม่ว่าใครจะเอามาโพสต์มาแชร์อะไรก็เถอะมีผู้คนให้ความนิยมชมชอบนั่นก็คือลูกพาปังพารวยก็มีส่วนตรงนี้เหมือนกันทางออกที่มาดามหน่อยคิดเนี่ยพยายามที่จะให้ตัวเองว่างขึ้นแล้วการที่บริหารไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าวงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เถอะแยกแยะออกให้ชัดเจนเช่นวงโอเคมันไปได้ดีแล้วถ้าตัวเองไม่ได้ไปแต่ทีมงานไปก็ความรับ พี่น้องประชาชนที่รับตรงนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมชมชอบมากมายเหมือนกันนั่งแท่นผู้บริหารอยู่ออฟฟิศหรือจะไปติดตามนู่นนี่นั่นหรือก็กระชับมิตรในคำว่าผู้ที่เขาเป็นตัวแทนสำหรับการขายหรือผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้มาตรงนี้พูดมากหน่อยพูดให้มันมากๆหน่อยหรือไม่ก็โอเคความอบอุ่นกับลูกมันจะ มันจะจวบเหมาะกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาดามนะคิดอย่างนั้นนั่นนะคะพี่น้องค่ะโอเคเนาะพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวมาเล่าสู่พี่น้องฟังเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะเน็ตไอดอลค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ